แล้วกดแชร์ไปเนาะมา เราจะพาทำมาพร้อมกันนะครับอ่ะทุกคนเนาะเริ่มเลยนะเริ่มเลยนะครับเริ่มเลยเนาะ ทุกคนนะครับที่ได้ยินเสียงอาจารย์แล้วเนาะทุกคนนั่งสบายๆนะ อ่านั่งสบายๆนะครับ นั่งสบายๆรีแลกซ์ร่างกายนะ ปล่อยวางร่างกายให้สบายที่สุดเลยครับ ปล่อยวางร่างกายให้สบายที่สุด แล้วปล่อยวางความคิดนะครับ ทุกๆอย่างเลยเนาะ ที่กำลังคิดอยู่ตอนนี้ เราปล่อยนะครับ เราปล่อยไปเลย ปล่อยร่างกายปล่อยความคิดไปนั่งสบายๆนะครับ อ่าแล้วทุกคนนะ หายใจนะครับ หายใจเข้านะครับ เบาๆยาวๆนะครับสักสามรอบนะ พร้อมๆกันนะครับ อ่ะเบาๆนะยาวๆนะครับสักสามรอบพร้อมกันนะทุกคน อีกรอบหนึ่งครับหายใจเข้าเบาๆยาวๆนะอีกหนึ่งรอบ รีแลกซ์เลยครับสบายๆทุกคนนะครับตั้งจิตนะประกอบไปด้วยเมตตานะครับแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่ง ทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวงทั้งเบื้องบน เบื้องล่างและเบื้องกว้างนะครับแผ่ไปตลอดนะด้วยจิตที่มีเมตตา ใหญ่หลวงนะครับ ไม่มีประมาณหาที่สุดไม่ได้นะไปสู่โลกทั้งปวงนะครับ สาธุอ่า ตอนนี้นะครับ ใครรู้สึกยังไงบ้าง พิมพ์บอกอาจารย์หน่อยครับ อ่าตอนนี้ใครรู้สึกยังไงบ้างพิมพ์บอกอาจารย์หน่อย ใครรู้สึกเบาสบายหรือว่างเลยเออหัวมันว่างจากความคิดเลยครับความคิดหายไปพิมพ์บอกกันหน่อยครับ เออหัวมันโล่งมันว่างตัวเบาเลยไหมครับ อ่าพิมพ์บอกกันมานะ สบายค่ะ โล่งเบาสบายเนาะ สบายอ่ะทุกคนนะครับทุกคนที่โล่งเบาสบายสบายสบายทุกคนรีแลกซ์ร่างกายนะครับขยับร่างกายแล้วรีแลกซ์ร่างกายเนาะ อืมขยับแล้วรีแลกซ์ร่างกายนะครับ อ่าขยับร่างกายรีแลกซ์ร่างกายไปเลยครับสบายสบาย อ่าขยับแล้วรีแลกซ์ร่างกายแล้วเนี่ยความเบาความโล่งความว่างความสบายยังอยู่ไหมครับ เออถ้าอยู่พิมพ์ตัว U มา ถ้าอยู่พิมพ์ตัว U บอกอาจารย์หน่อย อืม พิมพ์มาครับพิมพ์มา แล้วทุกคนนะครับทำอย่างนี้บ่อยๆเนาะพระพุทธเจ้านะบอกเลยนะครับว่าเราให้ให้เราเนี่ยเจริญและทำอานาปานสติอย่างเงี้ย ตอนเช้านะครับเนี่ยตอนเช้าเนี่ย ชั่วละนิ้วมือใช่ถูกต้องครับมันจะมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะนิ่งมันจะเฉยมันจะสงบมันจะโล่งมันจะว่างไอ้คำพูดพวกนี้มันเป็นคำพูดแล้วแต่คนจะรู้สึกนะครับแต่คือสภาวะมันคือมันจะนิ่งสงบเฉยมันอยู่มันอย่างนั้นอ่ะ มันเหมือนเป็นพื้นที่มันอยู่ของเขาอยู่แล้วใช่ไหมเออมันนิ่งสงบ มันไม่มีสิ่งใดอ่ะที่ไปทำอะไรได้อ่ะสิ่งนี้ครับพระพุทธเจ้าเรียกว่า สุญญตาครับคือความว่างไม่มีประมาณธรรมชาติอ่ะมันมีอยู่แค่สองฝั่งนะทุกคน อ่าธรรมชาติเนี้ยมันมีอยู่แค่สองฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยคือฝั่งที่เราได้ยินเสียงพูดกันคุยกันเนี่ยเราอยู่ฝั่งของปลอมฝั่งสมมุติฝั่งเนี้ย ก็คือมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ฝั่งเนี้ยมันจะเกิดมันจะดับมันจะเกิดมันจะดับเนี่ยนะเดี๋ยวมีสุขมาสุขเกิดสุขดับเดี๋ยวมีทุกข์มาทุกข์เกิดทุกข์ดับมันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับสุขมาสุขเกิดสุขดับเดี๋ยวคิดอันนี้มาคิดแล้วก็หยุดคิดเลิกคิดแต่ไปคิดเรื่องอื่นต่อเนี่ยอันเนี้ยแต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งอสังขตธาตุนะครับฝั่งเนี้ยจะบอกว่าอสังขตธาตุธาตุที่ไม่มีอะไรปรุงแต่งได้สังเกตไหมใครที่บอกว่ามันนิ่งว่างเฉยอ่ะมันเฉยของมันอย่างนั้นอ่ะเฉยโดยที่ไม่มีอะไรอยู่ในความเฉยจริงไหมครับ คือเขาก็เฉยอยู่ของเขาอย่างเงี้ยแต่ไม่มีอะไรอยู่ในความเฉย ไม่มีอะไรอยู่ในระบบสุญญตา เขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นธรรมชาติเป็นของเขาอย่างนั้น สิ่งนี้นะครับคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ท่านตรัสรู้ถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะเออเดี๋ยวฝั่งเนี้ยขันธ์ห้าเกิดดับเกิดดับเนี่ย ที่เรามีกันทุกคนนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะฝั่งสุญญตาคือความว่างมีประมาณเนี่ยสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ท่านตรัสรู้ถึงสิ่งนี้นะสุญญตาอสังขตธาตุหรือนิพพานนะครับเป็นธรรมชาติที่มีอยู่แล้วนะแล้วพวกเราทุกคนเนี่ย มีอยู่แล้วแล้วพระเจ้าท่านตรัสรู้แล้วท่านก็มาบอกทางนะครับให้ถึงสิ่งนี้ อ่า คืออสังขตธาตุคือนิพพาน Wimutti นะครับอืม มันเป็น Wimutti สุขเพราะอะไรเพราะมันไม่เกิดไม่ดับไม่ตายแล้วฝั่งนี้เป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวสุขมามันก็ดับใช่ป่ะ มันทุกข์มามันก็ดับ เออสุขมามันก็ดับทำไมสุขถึงเป็นความทุกข์เพราะสุขอ่ะมันเดินไปสู่ความแตกสลายความดับไงมันเลยเป็นความทุกข์จริงไหมเราได้สิ่งของมาชิ้นหนึ่งอ่ะที่เราชอบมากๆเลยอ่ะสิ่งของนั้นก็เป็นอะไรเดี๋ยวมันก็จะเสื่อมสภาพไป แล้วใจเราก็เป็นไงเป็นความทุกข์ อืมเพราะว่าเราพยายามให้ของสิ่งนั้นอยู่กับเราตลอดไม่แปรเปลี่ยนไปเลยเป็นไม่ได้ไหมครับที่ของอะไรจะไม่แปรเปลี่ยนจากเราไปเลย จริงไหม แม้กระทั่งร่างกายเราเนี่ยแปรเปลี่ยนทุกวันจริงไหมครับวันนี้แข็งแรงเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่สบายเดี๋ยววันนึงป่วยป่วยใช่ไหมเหมือนกันชีวิตเดี๋ยววันนี้สุขเดี๋ยววันนี้อีกวันนึงก็ทุกข์นะครับมันเป็นอย่างนี้ชีวิตคนเหมือนกันเราเจอใครนะครับมันเจอเพียงชั่วคราวมันเจอกันแค่นี้ปุ๊บเดี๋ยวมันก็จากกัน เราพบทุกอย่างเพื่อพรากจากกันไปฝั่งขันธ์ห้าฝั่งนี้มันเลยเป็นทุกข์ไงครับ พุทธเจ้าเลยบอกว่าขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์เพราะอะไร เพราะมันพัดพรากและแตกสลายอ่ะเออมันเป็นสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดาแล้วสิ่งนี้มันพร้อมแตกสลายเป็นธรรมดามันเลยทุกข์ เออคำว่าทุกข์เนี่ยคำว่าทุกข์เนี่ยอย่าเข้าใจผิดนะว่าทุกข์คือความรู้สึกทุกข์อย่างเดียวคำว่าทุกข์คือได้สิ่งใดมาได้อะไรมาก็ตาม แล้วแต่เลยอะสิ่งนั้นอะมันเดินไปสู่ความแตกสลายความดับไปนั่นน่ะความทุกข์ เออเหมือนได้รถมาคันหนึ่งอะใหม่ๆเลยเดี๋ยวได้รถมาคันหนึ่งรถนี้ก็จะเดินไปสู่ความอะไรความทุกข์เพราะอะไรรถนี้มันเดินสู่ความเสื่อมไงความดับและความแตกสลายเดี๋ยวมันก็เก่าเดี๋ยวมันก็พังเดี๋ยวมันก็เป็นนู่นเป็นนี่ใช่ไหมเหมือนกันได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาอุปกรณ์อะไรก็ตามที่เราชอบอะสมมุติเราชอบ เสื้อตัวหนึ่งที่เราชอบมากแต่เดี๋ยวมันก็เก่ามันก็เสื่อมหรือเราชอบที่สุดเราชอบร่างกายของตัวเองเงี้ยเห็นไหมเราดูแลมันดีแค่ไหนมันก็เดินไปสู่อะไรความแตกสลายความดับ สิ่งนี้แหละพระเจ้าเรียกว่าความทุกข์ทุกข์ในที่นี้คือทุกข์ที่ประกอบด้วยความแตกสลายนะครับสิ่งใดก็ตามที่มีแล้วแตกสลายนะสิ่งนั้นเป็นความทุกข์ไอ้ฝั่งนี้มันทุกข์ฝั่งที่เรารู้สึกกันเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันเป็นความทุกข์มันเกิดมันดับมันเกิดมันดับอยู่เงี้ยฝั่งเนี้ยมันไม่ใช่เราเนาะเออพุทธเจ้ามาสอนให้เรามีวิชาให้รู้ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสิ่งนี้มันไม่ใช่เรามันเกิดมันดับมันเกิดมันดับแต่พุทธเจ้าท่านตรัสรู้อ่ะท่านตรัสรู้ถึงอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งอสังขตธาตุ ใช่ไหมหรือฝั่งนิพพานเนี่ยคือฝั่งนี้ ไม่เกิดไม่ดับหรือสุญญตาเป็นความว่างมีประมาณมันมีอยู่แล้วนะครับธาตุสิ่งนี้มันมีธาตุแค่สองฝั่ง เอ่อฝั่งหนึ่งเกิดดับเนี่ยเห็นไหมอย่างร่างกายเราเนี่ยเกิดมาปุ๊บเพื่อเดินไปสู่ความแตกสลายแต่สิ่งเนี้ยเมื่อเราปฏิบัติแล้วเห็นสิ่งเนี้ยนะครับ ในความนิ่งสงบเป็นสุญญตานะมันก็อยู่อย่างนั้นของเขาอะเป็นธรรมชาติลักษณะสามของนิพพานคืออะไรหนึ่ง นิพพานนะครับ เป็นสุญญตาคือความว่างไม่มีประมาณเออนิพพานไม่ได้ขาดศูนย์นะนิพพานเป็นสุญญตาคือความว่างมีประมาณนะลักษณะแรกลักษณะที่สองนะ นิพพานเนี่ยเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอื่นปรากฏเออสุญญตาเมื่อตั้งอยู่แล้วไม่มีภาวะอื่นข้างในในสุญญตาดูสิถ้าสุญญตาจริงข้างในมีความคิดไหม มีความจำได้หมายรู้ไหมเออ มีความรู้สึกไหมในสุญญตามีตัวเราไหมมีไหมเออมันไม่มีอะไรเลยเว้ยเป็นสภาวะแบบนั้นเป็นของเขาอยู่งั้นนะอีกอย่างนะลักษณะที่สามอ่ะนิพพานไม่ดับ มันอยู่ของมันอย่างนั้นนะเป็นธรรมชาติถ้าเกิดสภาวะใดก็ตามที่เราเข้าไปรู้แล้วมันดับอ่ะมันไม่ใช่นิพพานนะ เออนิพพานคือมีอยู่ตลอดนะครับไม่เกิดไม่ดับเพราะมันเป็นธรรมชาติที่มีอยู่แล้วถ้าเปรียบเสียงฝั่งนี้เหมือนฝั่งอสังขตธาตุนะ อันนี้ฝั่งขันธ์ห้าเมื่อก่อนอ่ะเรายังไม่มีวิชาของพระเจ้าไงฝั่งสมมุติฝั่งเนี้ย เราก็หลงมายึดมันว่าเฮ้ยฉันเป็นรูปนี้ฉันเป็นความคิดนี้หลงยึดแต่พอเราปฏิบัติมีวิชาแล้วเนี่ยเราก็รู้แล้วพึ่งอ้าวมันไม่ใช่เรานี้มันแยกเห็นแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวความคิดเกิดเดี๋ยวความคิดดับเดี๋ยวสุขเกิดสุขดับเดี๋ยวทุกข์เกิดทุกข์ดับนะครับเห็นไหมอืม มันแยกเห็นแบบนี้เลย เมื่อเห็นแล้วเนี่ยมันก็มีวิชาแล้วเห็นแล้วอ๋อมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่จริงๆนะมันมันไม่ได้รู้นะครับด้วยความคิด มันไม่ได้รู้นะด้วยการฟังอาจารย์แล้วจะไปรู้นะคือการปฏิบัตินะครับแล้วอาจารย์ก็บอกวิธีปฏิบัติ ไปแล้วเนาะเออจะมีวิธีปฏิบัติเนาะ บอกไปแล้วนะครับดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะอัปโหลดคลิปนี้นะครับลงในแอปสีแดงเนาะใครมาไม่ทันนะครับไปดูย้อนหลังได้ในแอปแดงนะครับชื่อช่องชื่อช่องอันเดียวกันเลยนะครับเนี่ยชื่อช่องอันเดียวกันเลยเนาะ ชื่อช่อง Wimutti นะครับง่ายๆจำง่าย Wimutti นะครับภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะเข้าไปในแอปแดงแล้วพิมพ์ Wimutti ก็เจอเลย เนาะมันเป็นอย่างนั้นนะ อืม เป็นไงบ้างครับทุกคน หัวโล่งเลยไหมสบายเลยไหมครับใครหัวโล่งสบายไหนส่งรูปยิ้มมาหน่อย <laughs> เออ หรืออธิบายไวไปไหม เข้าใจไหมครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะอาจารย์จะบอกทุกคนนะครับอีกอย่างหนึ่งนะคนส่วนใหญ่อะคิดว่าคนปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยจะไม่ทุกข์คนมีธรรมะแล้วจะไม่ทุกข์นะ มันรู้สึกเหมือนเดิมเลย มันรู้สึกเหมือนเดิมแต่มันรู้มันไม่อินแล้วมันไม่อินเหมือนเช่นอะไรอ่ะ คนที่ปฏิบัติธรรมบรรลุแล้วนะครับอะไรพวกนี้เห็นธรรมแล้วมันก็มีสุขมีทุกข์เหมือนเดิมแต่เขาไม่อินกับสุขกับทุกข์เพราะอะไรเขารู้ว่าชีวิตเขาเนี่ยมีความสุข มันก็เป็นธรรมดาเพราะอะไรสุขเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นความทุกข์มันก็ธรรมดาใช่ไหมได้สิ่งของสิ่งใดมาน่ะดีใจเขาก็เห็นแล้วเฮ้ยว่ามันดีใจเป็นธรรมดาเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวมันก็พัดพากไปเป็นธรรมดาเขาเห็นอย่างเงี้ยปุ๊บเออได้สิ่งใดมามันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ เออพอได้เจอคนที่ชอบคนที่รักมาปุ๊บเขาก็เห็นแล้วแล้วเขาก็รู้ด้วยนะว่าเราเจอคนที่รักคนที่ชอบอ่ะเดี๋ยวก็ต้องพัดพากจากกันพอพัดพากจากกันเขาก็เห็นแล้วอ๋อมันเป็นธรรมดา อืมทำไมคนมีธรรมะเขาไม่ทุกข์เขาก็มีความรู้สึกทุกข์นี่แหละแต่เขาไม่เข้าไปอินกับมันเพราะเขารู้ว่ามันเป็นธรรมดา เช่นนั้นเองอะครับเหมือนทุกวันเนี้ย มีใครทุกข์ไหมว่าเฮ้ยมันเป็นกลางคืนมีใครทุกข์ไหมว่ามันเป็นกลางวันมีใครทุกข์ไหมว่าฝนมันตกมีใครทุกข์ไหมว่าอากาศหนาวไม่มีใครทุกข์เพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าธรรมชาติเป็นแบบนั้นใช่ไหมเขาไม่โทษใครว่าเฮ้ยฟ้ามืดเพราะเธออ่ะฝนตกเพราะเธออ่ะใช่ป่ะเขารู้ว่าเฮ้ยมันเป็นธรรมชาติธรรมดาน้ำแข็งก็เย็นไฟก็ร้อนเออได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเนี่ยเตรียมตัวที่จะเสียไปแต่พอคนที่มีธรรมะเสียสิ่ง ที่รักที่ชอบไปก็เป็นยังไง ธรรมดาครับ ใช่ป่ะคุณเจอคนที่ไม่ชอบมันเป็นธรรมดาของชีวิตที่คุณต้องเจออยู่แล้วใช่ป่ะคุณเจอคนที่ชอบมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่คุณต้องเจอแล้วคุณก็ต้องพัดพรากจริงไหมครับ เราเกิดมาเพื่อพัดพรากจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราก็จำไม่ได้ อะไรกลับไปเลยจริงปะ เออจริงไหมครับ นี่แหละธรรมชาติ วันงานศพเราอะ เอาเหรียญยัดใส่ปากเผาไปอะร่างกายหายไปหมดเหลือแต่เหรียญเอาอะไรไปได้ไหมอันนี้สัจธรรมคนมีธรรมะเขาเลยสบายไงครับ คนมีธรรมะเขาเลยสบายเขาก็มีสุขมีทุกข์เหมือนเราทุกคนนะแต่เขาปล่อยและวางแล้วเหมือนแยกกันอะธรรมะเห็นธรรมชาติทำงานอะ ไม่อย่างเงี้ยเอ้ยมันทุกข์ว่ะเออช่างมันมันสุขว่ะเออมันก็ช่างมันดีแล้วเออสุขทุกข์สุขทุกข์อยู่เงี้ยเดี๋ยวคิดอีกแล้วเออช่างมันช่างมันเห็นไหมมันเลยปล่อยวางแต่เมื่อก่อนเป็นยังไงไอ้สิ่งเนี้ยมันไอ้ตัวเนี้ยมันเข้าไปเข้าไปโดนตอนนี้กบไงเห็นปะทุกข์ฉันสุขฉันอู้ลูกฉันพ่อฉันแม่ฉันตัวฉันอู้มันก็เลยทุกข์ไปหมดทุกอย่างต้อง เป็นไปตามความคิดของฉันหมดทุกอย่างทุกคนต้องเชื่อฟังฉันฉันต้องมีความสุขที่สุดฉันต้องมีสามีที่ดีฉันต้องมีภรรยาที่ดีฉันต้องมีชีวิตที่ดีฉันต้องรวยที่ฉันต้องทุกอย่างอ่ะมันเป็นไปได้ไหมตามความคิดอ่ะเออ <laughs> เข้าใจไหม เออได้ไหมเนี่ยความคิดอ่ะโอ้โหมันจะเอาทุกอย่างเลยอ่ะเราตัวแค่เนี้ย เออเราตัวเนี่ยไม่เกินโลงศพแต่ความคิดมันจะเอาทุกอย่างเลยอ่ะ <laughs> เห็นหรือยังความคิดแต่มันหลอกเรานะ มันจะเอาทุกอย่างเอาไปทุกอย่างเดี๋ยวมีเงินเดี๋ยวจะไปเอาสามีดีแฟนดีเดี๋ยวมีแฟนดีสามีดีเดี๋ยวลูกต้องดีเดี๋ยวพอมีลูกดีลูกต้องเรียนเก่งโอ้โหมันเอาทุกอย่างอะมันหาทุกไม่มีวันหยุดอะลองลองดูความคิดตัวเองสินั่งอยู่ตรงนี้มีความสุขแล้วเดี๋ยวความคิดมันก็จะเอาอะไรอีกเห็นปะมันไม่เคยพบค้นพบคำว่าพอจริงๆในปัจจุบันนะนอกจากคุณจะเข้าใจสัจธรรมแท้จริงว่าอ้อ สุดท้ายมันคือพอนี่หว่า คำว่าพอความหมายคือการปล่อยการวางในภายในนั่นแหละพอปล่อยวางในภายในใจมันก็สบายใช่ไหมครับเออ วันนี้แสงผ่องใสมาฟังอาจารย์แล้วปลงขั้นสูงเออเนาะใช่ไหม อืม มันเป็นอย่างนั้นแหละครับ ใช่ต้องเจอทุกข์บ่อยๆจึงจะธรรมดาถูกต้องถูกต้องนะครับอืม ตัวอาจารย์เหมือนกันนะที่ที่มีอาจารย์ Wimutti วันนี้นะเพราะเพราะว่ามันเจอความทุกข์มันเจอ หลายๆอย่างจนแบบเฮ้ยมันพอแล้วว่ะ มันพอแล้วอาจารย์เคยทำตามความคิดอะ มีความคิดอยากได้สิ่งนี้มาลองทำตามมันนะ มันก็พาไปตามสิ่งนี้พอได้สิ่งนี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บป่ะความคิดมันพาไปต่อเลยนะไปเอาสิ่งที่สองพอได้สิ่งที่สองมามันพาไปเอาสิ่งที่สามแล้วอาจารย์ก็มานั่งอยู่หูไอ้ความคิดนี่มันไม่เคย มันไม่เคยพาเราหยุดเลยอ่ะมันพาเราแต่ไปไปไปเหมือน เหมือนเราเป็นหมาที่ความคิดมันจูงเราไปตลอดอะเมื่อก่อนนะความคิดฉันเนี่ยมันจูงจูงจูงไปอ่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามาปฏิบัติแล้วมัน มันเห็นกับตัวเองว่าเฮ้ยความคิดไม่ใช่เราเนี่ยความคิดมันจูงเราไม่ได้แล้วนะ ใช่ป่ะถ้าเกิดใจมันสงบมันพอทุกอย่างมันก็จบ แต่ถ้าเกิดใจคุณยังไม่สงบยังไม่พอความคิดก็ฉุด ดึงคุณลากคุณไปลากคุณไปลากคุณไปแล้วใครล่ะทุกข์ตัวเรานี่แหละทุกข์จริงไหมครับ เออ โดนความคิดฉุดกระชากลากถูใช่มันจะกระชากจริงนะ โอ้โห อาจารย์แบบนึกออกไหมคน คนมีอันนี้มีหนึ่งพอมีหนึ่งเจ้าสองสามสี่เนี่ยความคิดไม่เคยพอนะครับความคิดเนี่ยไม่เคยพอจริงๆใครมาไม่ทันไม่เป็นไรนะใครมาไม่ทันนะครับไปดู ย้อนหลังที่ช่องแดงนะชื่อช่อง Wimutti เหมือนกันเลยครับจำง่ายๆ เออจำง่ายๆเลย โดนความคิดฉุดกระชากใช่ เห็นไหมพอคุยธรรมะจริงอ่ะมันมันสนุกธรรมะมันคือเรื่องของเรานี่แหละนะธรรมะมันไม่ใช่สิ่งอื่นที่อยู่ไกลแล้วนะมันคือเรื่องของเรานี่แหละเราเจอความสุขเราเจอความทุกข์เราได้สิ่งนี้มาเราได้สิ่งนั้นมาเราพัดพรากจากสิ่งนี้เราเสียสิ่งนั้นไป มันเป็นธรรมชาตินะ เข้าใจปะ คนที่เข้าใจธรรมธรรมะจริงๆคือคนที่เข้าใจธรรมชาตินะครับธรรมชาติว่าอะไรเฮ้ยชีวิตอ่ะไม่มีทางนะชีวิตใครเนี่ยที่จะเกิดมาแล้วมีความสุขตลอดไปเนี่ยไม่มีทางถูกต้องไหมครับมีใครไหมเกิดมาในชีวิตเนี่ยจะสุขทั้งชีวิตเนี่ยมีไหมครับ เออมีไหม หรือว่ามีใครไหม ที่เกิดมันเนี่ยจะทุกข์ทั้งชีวิตเนี่ย ไม่มีใช่ไหมมันวนกันอย่างเงี้ยมันวนอย่างเงี้ยโลกธรรมแปดสังสารวัฏอ่ะ ชีวิตมันเป็นวงกลมอ่ะ เออเหมือนวงกลมเนี้ย วงกลมเนี้ยมันเป็นวงกลมสังสารวัฏน่ะเออวงกลมขันธ์ห้าเกิดตายเนี่ย เอออธิบายสังสารวัฏอธิบายขันธ์ห้านะขันธ์ห้าก็รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตัวเรานี่แหละ คติมีห้านรกเกลือฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดามีห้าคติมีสามสิบเอ็ดภพภูมิวนกันอยู่เงี้ยวนขึ้นวนลงกันอยู่เงี้ยเออแล้วแล้วที่ แล้วแล้วแล้วที่มันมันน่ากลัวคืออะไรรู้ป่ะ คือมนุษย์กับเทวดานานๆมันได้ทีได้ทีเปรียบเหมือนนั่นแหละเต่าตาบอดอ่ะใช่ป่ะที่ที่ตกลงไปในน้ำท่วมโลกอ่ะร้อยปีโผล่ขึ้นมาครั้งหนึ่งอ่ะแล้วมีแอ่งไม้ไผ่ลอยอยู่อ่ะ แล้ว แอ่งไม้ไผ่ก็ลอยไปทั่วโลกเลยอ่ะลมพัดไปอ่ะเต่าตัวเนี้ยก็ร้อยปีโผล่หัวขึ้นมาครั้งหนึ่งเป็นการ ยากไหมที่เต่าเนี่ยจะโผล่หัวขึ้นมาพอดีแอ่งไม้ไผ่อ่ะ เออก็เป็นการยากนะพระพุทธเจ้าก็บอกว่าฉันนั้นก็ฉันนั้นแหละ การที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยก็ยากฉันนั้นการที่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ก็ยากฉันนั้นการที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลก็ยากฉันนั้นเออแต่บัดเนี้ยการเป็นมนุษย์ก็ได้แล้วใช่ไหมศาสนาก็แผ่ไพศาลไปทั่วโลกแล้วเหลืออะไรเหลือแค่เราลงมือทำเลย อืมอาจารย์ลงคลิปไว้เยอะแยะเนาะ จะเป็นคลิปในช่องอาจารย์เนี่ย ลงไว้เยอะแยะทุกคนไปหาดูเลยครับอาจารย์บอกวิธีปฏิบัติการเข้าถึง อีกฝั่งหนึ่งนะเออฝั่งนี้มันเกิดดับ ธรรมชาติมีสองฝั่ง มันมีแค่สองฝั่งแค่นั้นเอง ฝั่งหนึ่งเกิดดับฝั่งหนึ่งไม่เกิดไม่ดับฝั่งนี้พุทธเจ้าเรียกว่าสังขตธาตุธาตุที่ปรุงแต่งได้เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวคิดนู่นคิดนี่เดี๋ยวโกรธเดี๋ยวโมโหเดี๋ยวนินทาเดี๋ยวน้อยใจอะไรเนี่ยธาตุที่ปรุงแต่งได้แต่ฝั่งที่พุทธเจ้าท่านตรัสรู้ท่านตรัสรู้อีกอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งอสังขตธาตุเออธาตุที่ไม่มีอะไรปรุงแต่งได้นะเออหรือสุญญตาธาตุเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนิพพาน ฝั่งเนี้ย ไม่ดับไม่มีอะไรอยู่ในนั้นไม่มีความทุกข์ไม่มีสิ่งเนี้ยไม่มีขันธ์ห้าเนี่ยอยู่เออมันเป็นสิ่งนี้ที่ท่านตรัสรู้พอเราเข้าถึงเนี้ยที่พระเจ้าอุปมาก็เหมือนเราข้ามฝั่งได้ฝั่งนี้มีภัยเยอะฝั่งนี้มีแต่ความสงบสุขมีแต่ความสบายเหมือนพระเจ้าท่านอุปมาอุปมานิพพานเหมือนภูมิภาคอันน่ารื่นรมนะ มันสบายมันเลยเป็น Wimutti สุขนะอืม Wimutti สุข Wimutti รสอ่ะมันเป็นอย่างนั้นนะครับ พอคนเข้าถึงสภาวะเนี้ยมันก็จะมีความสุขเหมือนกันพระเจ้าบอกเนาะที่ท่านอุปมาเปรียบเหมือนฝนที่ตกลงไปในทะเลเนี่ยทะเลมีรสเค็มฉันใดเนี่ย Wimutti สุข Wimutti รสก็มีรสเค็มฉันเดียวกันทุกคนที่ ได้สัมผัส Wimutti สุข Wimutti รสหรือนิพพานเนี่ยก็จะ มีความสุขแบบเดียวกันนะเออสุขจากการพอฝึกจากการปล่อยการวางนะ นิพพานนะไม่ได้ไปทำเอาเข้ามานะ เอออย่า ไม่เหมือนกับทางโลกนะครับที่เราเก็บตังค์ซื้อนู่นซื้อนี่นิพพานเป็นการปล่อยเป็นการวางในภายในนะเออรู้สึกตัวตรงๆรู้สึกตัวสบายๆเนาะ ดูสิ่งตรงหน้าเลยเออสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ดับเนี่ยปฏิบัติธรรมแท้จริงกลับมาที่ใจเรานะครับ กลับมาที่ใจเราดูใจเราตรงๆสบายๆเนาะ วันนี้พูดมันมากเลยเนาะ <laughs> เอออย่าลืมนะครับใครอยากไปดูย้อนหลังนะไปดูใน แอปแดงนะครับชื่อช่อง Wimutti เหมือนกันนะภาษาอังกฤษเหมือนกันนะ Wimutti นะครับ ไหนใครเข้ามาฟังตั้งแต่แรกถึงตอนนี้บ้างเนี่ย อืม พูดแล้วมันเลย <laughs> เนอะอย่าลืมนะครับทุกคน ฉลองปีใหม่นะครับด้วยการ ตื่นรู้นะได้การเข้าถึงสัจธรรมแท้จริงนะแล้วเราจะมีความสุขที่แท้จริงนะ ไปตลอดอนันตกาลเลยนะครับมันเป็นความสุขไม่ใช่ความสุขที่เราเคย เคยเจอนะมันไม่ใช่ความสุขที่เราได้สิ่งนู้นสิ่งนี้มามันไม่ใช่ความสุขที่เราเจอคนที่รักไม่ใช่ความสุขที่เราได้สิ่งของนะแต่มันเป็นความสุขที่เรา ได้ปล่อยได้วางได้ละได้สละนะปล่อยวางละสละ มันถึงนิพพานในปัจจุบันเลยนะครับ กระจ่างมากครับ ฟังอาจารย์พูดเพลิน <laughs> เนาะ ใครเข้ามาไม่ทันนะไปดูไปดูช่องแดงนะครับไปดูช่องแดงย้อนหลังนะชื่อช่องเหมือนเหมือนกับในนี้นะครับ Wimutti เหมือนกันเนาะ เห็นภาพตามหมดเลยใช่มันมันมีแค่นั้นแหละ สังสารวัฏที่เราเวียนว่ายตายเกิดอ่ะมันเป็นวงกลมที่เราวิ่งวนอยู่อย่างนั้นแหละอืมสุดท้ายเราวิ่งวนแล้วเราไม่ได้อะไรเลย อืมมันแบบโอ้เต็มไปด้วยความทุกข์อ่ะความทุกข์ในที่นี้ที่อาจารย์บอกไปนะความทุกข์ในที่นี้ มันไม่ใช่ การความรู้สึกทุกข์อย่างเดียวนะความทุกข์ในที่นี้คือว่าทุกอย่างที่เราได้มามันเดินไปสู่ความพลัดพรากเดินไปสู่ความแตกสลายเนี่ยความหมายคำว่าทุกข์ของพระเจ้านะคือมัน เดี๋ยวได้มามันก็ต้องเสียไปเหมือนมีชีวิตเนี่ยเดินไปสู่ความ ใช่ไหมเดินไปสู่ความตาย อืมแล้วก็ไม่มีใครอยากจะตายซ้ำๆเลยเออถ้าไม่อยากตายซ้ำๆมันก็ต้องเข้าถึงนิพพานก็คือพระเจ้าก็บอกถ้าไม่อยากตายซ้ำๆก็คืออะไรก็ต้องไม่เกิดอีกเข้าถึงนิพพานหรือ Wimutti สุข Wimutti รสนะครับมันเข้าถึงสิ่งเดียวกันนั่นแหละ เนาะ หมดแรงเลยหมดแรงเลย อืมโอเคนะครับทุกคนทุกคนครับใครเข้ามาแล้วนะกดหัวใจสีส้มนะครับกดใจสีส้มนะแล้วกดติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ไปแล้วเนาะใครมาไม่ทันนะไปดูย้อนหลังได้นะครับในช่องแดงนะครับวันนี้สนุกสนุกและ มันมากๆนะร่าเริงในธรรมนะครับ ทุกคนไปดูย้อนหลังตามในช่องแดงนะครับแล้วกดแชร์ กดแชร์คลิปกดแชร์อะไรในในช่องไปเนาะเพื่อเป็นบุญนะครับการให้ธรรมะนะครับ เลิศกว่าการให้ทั้งปวงนะครับวันนี้อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับสาธุ